พอทำสร้อยให้อ้ายกับอีเสร็จนะเอ้ยต้องรีบกลับไปช่วยแม่ถีเขาทำกับข้าวด้วยล่ะ
เอื้อยหนูเอื้อย
อ้าวแม่เป็ดก็มาด้วยอะทำอะไรนะแม่เป็ดเดี๋ยวเสื้อขาดนะ อืม รอสร้อยเสร็จก่อนนะอีกแป๊บเดียวเองนะจ๊ะนะ แม่เป็ดเอาของเอื้อยไปทำไมนะเอาคืนมานะ
อะไรอะพ่อ เมื่อกี้ก็ทีนึงแล้วนะ ไม่มีปลาติดแหสักตัวเลยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะฮะ
อืมเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเห็นอยู่แท้ๆแล้วไปไหนกันหมด
ก็พ่อให้ยายอีช่วยจะไปได้เรื่องอะไร
อ้าวไหนมาโทษกันล่ะพี่อ้าย
เงียบๆกันหน่อยเห็นมาปลามาแล้ว
เฮ้พวกเราดูอะไรข้างบนนั่นหลบเร็วอุ้ยเกือบเป็นชะโดแปะสะ
หลบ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 
ลุงดุกเนี่ยญาติจริงๆเลยนะ คิดได้ไงนะว่าใต้ท้องเรือที่ปลอดภัยที่สุด
ชวบสามครั้งแล้วนะแหตาทองไม่เคยรอดเข้ามาได้เลย
เนี่ย
เพื่อความปลอดภัยของแม่ปลาบู่นะเราต้องล่อตะทองไปให้ไกลกว่านี้ไปเถอะสวายไปด้วยกันเร็ว
โอ้โหล่อไปให้ไกลกว่านี้เหรอเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะเนี่ย
พ่อพ่อมาอีกแล้ว
ฉันไม่ยอมแพ้พวกแกแน่คอยดูสิ
ในขณะเดียวกันแม่เป็ดก็พาเอื้อยมาที่ท่าน้ำหวังจะให้พบกับแม่ปลาบู่ทอง
ดูสิทำของเอื้อยหล่นหมดแล้วอะ
แม่ปลาบู่ทองขึ้นมาเร็วเข้าปลอดคนแล้ว
แม่ปลาบู่ทองแม่เป็ดพาเอื้อยมาแล้ว
เอ้ยแล้วลูกจะจำแม่ได้หรือเปล่าเทวดาเจ้าขาช่วยให้เอ้ยจำแม่ได้ทีเถอะเจ้าประคุณ
แม่เป็ดนะเดี๋ยวเอื้อยก็ถูกดุหรอกโอ้ฮะอะไรเนี่ยสวยจังเลย โอ้สวยจังเลยปลาบู่ทองจะมาจากไหนจ๊ะ ฮะ แม่แม่จ๋าแม่แม่หายไปไหนอะหรือว่าหรือว่าแม่ แม่ แม่จ๋าแม่แม่ปลาบู่ทอง
เอ้ยเอ้ยลูกแม่
แม่ลูกพบกันแล้ว ดีจังเลย เป็ดปลื้ม
แม่จ๋า ทำไมแม่เพิ่งมาหาเอื้อยล่ะแม่รู้ไหมเอื้อยคิดถึงแม่ทุกวันเลย
เมื่อรู้ว่าแม่ขนิษฐากลายเป็นปลาบู่ทองมาอยู่ใกล้ๆ เอื้อยหายโศกเศร้าและกลับเป็นสาวน้อยผู้ร่าเริงแจ่มใสเช่นเดิม
แม่แม่จ๋าแม่ปลาบู่ทองของเอื้อยมากินข้าวเถอะจ้ะเอื้อยมีข้าวตอกที่แม่ชอบมาฝากจ้ะ
เอ้ยลูกรักของแม่
วันนี้เอื้อยลองทำขนมขี้หนูที่แม่เคยทำให้เอื้อยกินบ่อยๆด้วยแต่ไม่รู้พ่อจะชอบหรือเปล่านะจ๊ะ
ยายอีดูสิยายเอ้ยกำลังคุยอะไรกับใครอยู่น่ะ
ไม่เห็นมีใครสักคนเลยนี่พี่อ้าย แต่เหมือนที่เอื้อยกำลังเล่าเรื่องให้ใครฟังก็ไม่รู้นะ
แปลกนะยายเอ้ยคุยอะไรกับปลาได้ทุกวี่ทุกวัน
สงสัยจะคิดถึงแม่ขนิษฐามากจนเพี้ยนไปแล้วละมั้งเนี่ย
ไม่น่าจะใช่นะมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ